ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์วันที่ สิบสาม เดือนที่ เจ็ด ในหัวข้อเรื่อง พระวิญญาณแห่งความจริงได้ถูกเทออกแล้ว และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เราจะทูลขอพระบิดา และพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่าน เพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไป คือพระวิญญาณแห่งความจริง ซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้ เพราะมองไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์ พวกท่านรู้จักพระองค์ เพราะพระองค์สถิตอยู่กับท่าน และจะประทับอยู่ท่ามกลางท่าน พี่น้องคะ เมื่อพระเยซูตรัสถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ทรงเรียกพระองค์ว่า พระวิญญาณแห่งความจริง ยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ สิบเจ็ด ยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อที่ ยี่สิบหก และยอห์นบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบสาม ดังนั้นเมื่อพระคัมภีร์กล่าวไว้ในโยเอลบทที่ สอง ข้อที่ ยี่สิบแปด ว่า ต่อมาภายหลังจะเป็นอย่างนี้ คือเราจะเทวิญญาณของเรามาเหนือมนุษย์ทุกคน นั่นหมายความว่า พระวิญญาณแห่งความจริง จะถูกเทลงเหนือมนุษย์ ทั้งปวง เหนือประชาชาติ สิ่งนี้เกิดขึ้นในกิจการบทที่ สอง ข้อที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด ดังนั้น ทุกวันนี้ ในยุคคริสตจักรนี้ พระวิญญาณแห่งความจริงกำลังทำงานอยู่ เราดำเนินชีวิตและดำเนินงานโดยพระวิญญาณแห่งความจริง พระคัมภีร์กล่าวว่า ลิ้นมุสาอยู่เพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น มันไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ ในยุคของคริสตจักรที่พระวิญญาณแห่งความจริงได้ถูกปลดปล่อยและเทลงมา พระองค์กำลังทำงานอยู่ทั่วโลก พี่น้องคะ ด้วยการประกาศข่าวประเสริฐ และการอธิษฐานวิงวอนเพื่อประชาชาติ เราได้ปลดปล่อยความจริงไปสู่ทุกประชาชาติ และการหลอกลวงไม่สามารถต้านทานฤทธิ์อำนาจแห่งความจริงได้ วันแห่งการหลอกลวงจะมาถึง เมื่อทั้งโลกจะถูกหลอก แต่นั่นเป็นหลังจากการถูกรับขึ้นไปของคริสตจักร แต่นี่คือวันของเรา และข่าวประเสริฐจะไม่มีวิถีเสรีในทุกประชาชาติ พระวิญญาณแห่งความจริงจะต้องมีชัยในทุกดินแดน และในทุกหัวใจ จนกว่าทุกคนที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ ให้ได้รับความรอด เข้ามาในอาณาจักร พี่น้องคะ นี่คือวันแห่งพระคุณของพระเจ้า วันของคริสตจักร ที่ความจริงจะได้รับอำนาจสูงสุด จงระลึกว่า พระคำของพระองค์เป็นความจริง ยอห์นบทที่สิบเจ็ด ข้อที่สิบเจ็ด ดังนั้น จงเป่าประกาศความจริงของพระเจ้าด้วยความกล้าหาญอยู่เสมอ และในทุกสถานที่ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระวิญญาณแห่งความจริง โดยพันธกิจในทุกประเทศ การหลอกลวงกำลังถูกทำลายล้าง ในขณะที่คริสตจักรเป่าประกาศและเผยแพร่ความจริงของข่าวประเสริฐอย่างกล้าหาญ ข่าวประเสริฐก็แทรกซึมเข้าไปในหัวใจและความคิดของมนุษย์ สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความเชื่อ และส่งผลให้เกิดความรอด และเพิ่มพูนความรู้ในพระคำของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงเป่าประกาศความจริงของพระเจ้าด้วยความกล้าหาญอยู่เสมอ และในทุกสถานที่นะคะ เพื่อที่ข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้น จะได้แทรกซึมเข้าไปในหัวใจ และความคิดของมนุษย์ เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดความเชื่อ และส่งผลให้เกิดความรอด และเพิ่มพูนในความรู้ของพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์